สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากแมวนำโชคนั่นเองละค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะเป็นศึกฟุตบอลบราซิลเซเรียเอเป็นการเจอกันระหว่างทีมแอตเลติโกกัวเนนเซ่พบกับเซาเปาโลค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ทีมของแอตเลติโกกัวเนนเซ่ค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของแอตเลติโกกัวเนนเซ่กันก่อนเลยนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของแอตเลติโกกัวเนนเซ่นะคะ สามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดในบ้านนะคะแอตเลติโกกัวเนนเซ่สามารถเก็บชนะมาได้ สาม นัดแพ้ สอง นัดค่ะ ส่วนทางฝั่งของเซาเปาโลนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการเซาเปาโลนะคะ เก็บชัยชนะมาได้ สอง นัดเสมอ สาม นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะเซาเปาโลเองนะคะ ก็เก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง นัดเสมอ สาม นัด และแพ้ หนึ่ง นัดเช่นกันค่ะ ส่วนราคาบางคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมแอตเลติโกกัวเนนเซ่ค่ะ เปิดราคาต่อที่ครึ่งลูกและครึ่งควบลูกนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ สอง ทีมนี้แล้วนะคะ ผมจะลองดูการเล่นและขอมั่นใจไปที่แอตเลติโกกัวเนนเซ่ค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกรองแอตเลติโกกัวเนนเซ่ครึ่งลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งค่ะ ถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดที่เด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ และมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย